สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมนี้คือกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องขนมไทยค่ะเด็กๆ แต่เอ๊ะเด็กๆเคยทานขนมไทยอะไรบ้างคะ และอร่อยไหม วันนี้ครูเหมี่ยวนำสาระน่ารู้เกี่ยวกับขนมไทยมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับครูเหมี่ยวหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะเด็กๆ
ขนมไทยอยู่คู่กับคนไทยมาเป็นเวลานาน ดั้งเดิมจะมีเพียงแป้ง น้ำตาล กะทิ เป็นส่วนผสมเท่านั้น เมื่อมีการรับอิทธิพลจากขนมต่างชาติ ก็ทำให้ขนมไทยมีไข่เป็นส่วนผสมด้วย ปัจจุบันขนมไทยที่มีมาแต่โบราณ ค่อยๆเลือนหายไป จนเด็กรุ่นใหม่แทบจะไม่รู้จักแล้ว เรามาทำความรู้จักกับขนมไทยที่น่าจดจำกันเถอะ ขนมน้ำดอกไม้ ขนมไทยโบราณที่มีทั้งความหอมและหวาน สีสันน่าทาน ปัจจุบันที่ยังมีขายอยู่ ก็ยากจะหาสูตรโบราณที่หอมหวานแท้จริงได้แล้ว ขนมโพรงแสม ใช้ในพิธีแต่งงาน ให้ความหมายแทนเสาบ้านเสาเรือน เพื่อให้คู่บ่าวสาวอยู่กันยั่งยืนและร่ำรวย ลักษณะคล้ายทองม้วน แต่มีรสชาติหวานของน้ำตาลมากกว่า ขนมพระพาย ทำจากแป้งข้าวเหนียวหุ้มไส้ถั่วกวน ให้ความหมายถึงความรักที่เหนียวแน่นในพิธีแต่งงานโบราณ ซึ่งปัจจุบันไม่ค่อยได้เห็นแล้ว ขนมหันตรา เป็นขนมโบราณที่ใช้ในงานหมั้น แสดงถึงการจองหญิงสาว มีลักษณะคล้ายตะข่ายหุ้มไส้ที่ทำจากถั่วเขียวกวน ขนมสัมปันนี โบราณนิยมใช้ในพิธีแต่งงาน ได้รับอิทธิพลจากโปรตุเกสพร้อมๆกับขนมตระกูลทอง มีรูปร่างหลายแบบแล้วแต่คนทำ ขนมบุหลันด้านเมฆ เป็นขนมชาววังที่คนไทยไม่ค่อยรู้จักนัก เพราะไม่มีขายทั่วไป น้ำดอกอัญชันทำให้มีกลิ่นหอมหวานและสีสันที่สวยงาม ขนมพันตอง มีสองส่วนคือ ส่วนของไส้ทำจากมะพร้าวกับน้ำตาลปี๊บปั้นเป็นก้อน และส่วนของหัวกะทิ เวลาทานต้องทานคู่กัน จะได้รสชาติอร่อยกลมกล่อม ขนมเกสรชมพู่ ขนมไทยโบราณที่ทำจากมะพร้าวขูด มีรสชาติหวานเป็นเอกลักษณ์ ปัจจุบันไม่ค่อยนิยมทำ จึงทำให้สูตรดั้งเดิมค่อยๆเลือนหายไป ขนมโคกะทิ หรืออีกชื่อหนึ่งคือโคหัวล้าน ขนมไทยโบราณที่ใช้แป้งข้าวเหนียวปั้นเป็นก้อนกลม สอดไส้ถั่วหรือมะพร้าว ราดด้วยน้ำกะทิใบเตย จะได้รสชาติหวานมันหอมหวน ขนมเรไร มีสีสันน่ารับประทาน อีกทั้งยังมีกลิ่นหอม ขั้นตอนการทำจะต้องประณีต คนโบราณจึงมักตั้งชื่อลูกสาวว่าเรไร ให้สวยงามและประณีตดั่งขนมเรไร ขนมสามเกลอ เป็นขนมเสี่ยงทายในพิธีแต่งงาน ขณะที่ทอด ถ้าขนมยังติดกันทั้งสามลูก หมายความว่าคู่บ่าวสาวที่แต่งงานจะอยู่ด้วยกันดีตลอดจนมีลูก ขนมตะลุ่ม เป็นขนมไทยโบราณมาก ขนมมีสองส่วนคือ ส่วนของหน้าขนมที่มีสีเหลือง และส่วนตัวขนมที่มีสีขาวซึ่งทำจากแป้งหลายชนิดผสมกัน จึงไม่นิยมทำกันทั่วไปนัก ขนมหม้อตาล เมื่อใช้ในพิธีแต่งงานเรียกว่า หม้อเงินหม้อทอง ขั้นตอนการทำต้องใช้ความพิถีพิถัน จึงหาผู้สืบทอดได้ยากในปัจจุบัน นอกจากขนมไทยน่าจดจำแล้ว ยังมีขนมอีกเก้าอย่างที่เด็กๆควรรู้จัก นั่นคือ ขนมไทยมงคลเก้าอย่าง ขนมทองหยิบ ลักษณะคล้ายดอกไม้สีทอง ใช้ประกอบพิธีมงคล ให้ความหมายถึงการหยิบจับการงานสิ่งใดก็จะเกิดความมั่งคั่งร่ำรวย ขนมทองหยอด ใช้ประกอบพิธีมงคลหรือมอบเป็นของขวัญในโอกาสสำคัญ แทนคำอวยพรให้ร่ำรวยมีเงินทองประดุจให้ทองคำ ขนมฝอยทอง ลักษณะเป็นเส้น ใช้ในงานมงคลสมรส ถือเคล็ดกันว่าห้ามตัดเส้นขนมให้สั้น อันหมายถึงการครองชีวิตคู่จะได้รักกันยืนยาว ขนมชั้น มีลักษณะเป็นแผ่นซ้อนกันเก้าชั้น คนไทยโบราณเชื่อว่าเลขเก้าเป็นเลขสิริมงคล หมายถึงความเจริญก้าวหน้า เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป ขนมทองเอก มีลักษณะสง่างามโดดเด่น เมื่อใช้มอบเป็นของขวัญงานฉลองการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง เปรียบเสมือนคำอวยพรให้เป็นที่หนึ่งนั่นเอง ขนมเม็ดขนุน มีความเชื่อกันว่า ชื่อเม็ดขนุนเป็นสิริมงคล ช่วยให้มีคนสนับสนุนหน้าที่การงานหรือกิจการต่างๆที่ได้กระทำอยู่ ขนมจ่ามงกุฎ มีขั้นตอนการทำที่ซับซ้อน จึงนิยมใช้ประกอบพิธีการที่สำคัญจริงๆ ซึ่งให้ความหมายถึงความมีเกียรติยศสูงส่ง ถือเป็นการอวยพรให้มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ขนมถ้วยฟู หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู นิยมใช้ประกอบในพิธีมงคลต่างๆทุกงาน ขนมเสน่ห์จันทร์ เชื่อว่า คำว่าเสน่ห์จันทร์เป็นคำที่มีสิริมงคล ทำให้มีเสน่ห์คนรักคนหลงดั่งผลจันทร์ จึงถูกนำมาใช้ประกอบในงานมงคลสมรส ขนมไทยมงคลทั้งเก้าอย่างนี้ มีความสำคัญกับประเพณีและวัฒนธรรมไทยเป็นอย่างมาก เด็กๆควรที่จะรู้จักเพื่ออนุรักษ์ให้คงอยู่สืบไป